สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นจุดฉีดวัคซีน ของค่ายมือถือที่เรา booking กันเอาไว้นะครับ เข้ามาเขาก็จะให้ แสดงบาร์โค้ดที่เรา ได้ลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนี้ก็เป็นจุดวัดความดันนะ ถ้าใครวัดเป็นจุดฉีดที่1ชั่งน้ำหนักวัดความดัน ถ้าวัดแล้วไม่ผ่าน ก็จะให้ไปนั่งรอครับ มีจุดนั่งรออยู่อีกจุดหนึ่ง ส่วนด้านบนนี้ขึ้นบันไดเลื่อนไปก็จะเป็น MRT ครับแล้วก็เป็น รถไฟสายต่างๆ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเปิดให้บริการครบหมดหรือยังนะ นี่ครับเป็นจุดที่1ชั่งน้ำหนักวัดความดัน ถ้าใครชั่งแล้วผ่านก็เข้าไปจุดที่2ครับลงทะเบียนเซ็นใบยินยอมส่วนจุดที่3ก็ ฉีดวัคซีนจุดที่4ก็เป็นการ อะไร นั่งรอพักรอดูอาการ30 นาทีครับแล้วก็เดินถ้าจอดรถผมจอดรถไว้ด้านหน้าตรงนี้ ถ้าจอดรถแล้วก็นั่งรถ shuttle bus จากด้านหลังนะครับรถก็จะวนมาทางนี้ มาจอดด้านหน้า อีกทีหนึ่งมีขสมก shuttle bus ให้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกละ นี่ครับรถ shuttle bus ก็จะวิ่งมา ส่งวนเราเป็นวงกลมอยู่แถวนี้ครับผมจอดรถไว้แถวๆนี้ แต่เวลาออกจากฉีดวัคซีนมาก็จะไปฉีดออกมาจากด้านหลังตึกนะครับเดินออกไป เจ้าหน้าที่ถึงจุดที่4เขาจะประทับตาก่อนเมื่อครบเวลาครับแล้วก็จะวนออกมาได้ นะพาไปดูรายละเอียดนะ นี่ครับประตู1เข็ม2 A S D tag แล้วก็ 2 ตามนี้เลย มาฟังประวัติคร่าวๆของวัคซีน AstraZeneca นะครับ AstraZeneca ก็เป็นชื่อบริษัทเขาด้วยแต่ก็ ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนะครับในการคิดค้นขึ้นมาโดยนำเชื้อไวรัส อะดีโนเป็นอะดีโนไวรัสเป็นเชื้อที่ทำให้เป็นหวัดในชิมแปนซี มาดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อให้มีโปรตีนโคโรนาไวรัสที่จะช่วยให้ร่างกายของมนุษย์สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาปกป้อง โคโรนาไวรัสได้ในทางทฤษฎี งั้นถ้าเราไปเที่ยวสวนสัตว์ แล้วเจอลิงชิมแปนซีจะติดมันไว้เนี่ย วัคซีนที่ใช้อะดีโนไวรัสได้รับการทดสอบโดยจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในห้องปฏิบัติการ ปัจจุบันได้รับอนุมัติให้ใช้งานในสหราชอาณาจักรแล้ว แล้วก็ EMA ก็ อนุมัติยี่ห้อนี้ให้ผู้ที่ฉีดครบแล้ว เดินทาง เข้ายุโรปได้ด้วยครับ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ของ จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดกระบี่ ดังนี้นะครับ ผู้ที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือไปทำธุระนะ ใครที่ฉีด วัคซีนไซโนแวคครบ2เข็มแล้วก็เดินทางเข้าไปโดยที่ไม่ต้องกักตัวนะ ส่วนกระบี่ ทั้ง2จังหวัดเลย ส่วน AstraZeneca ฉีดเข็มเดียวแล้วหลังจากฉีดไปแล้ว14วันก็ สามารถเอาหลักฐานโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลย โดยที่ไม่ต้องกักตัว14วันครับ ไซโนแวค2เข็มนะครับ แล้วก็ AstraZeneca เนี่ย1เข็ม โชว์หลักฐานให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็เข้า2จังหวัดนี้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะมีด่านสกัดโควิดนะครับ คอยตั้งด่านตรวจเราอยู่ ส่วนในหมอพร้อม หลังจากเราฉีดไปแล้ว ที่ผมมาฉีดนะวันก่อนฉีดไปแล้ว24ชั่วโมงเนี่ยแหละ มันจะ ขึ้นมาแบบนี้ครับ ขึ้นประวัติการรับวัคซีนแบบนี้ เพราะในหมอพร้อมมันจะมี พวก cert ต่างๆใบรับรองต่างๆอยู่ในนี้ด้วย นะครับ ก็ตามนี้แหละ อย่าลืมนะครับ สงขลากระบี่ ไซโนแวค2เข็ม AstraZeneca 1เข็ม เดินทางเข้าได้ครับ ไม่มีก็ต้องไป ตรวจ หาเชื้อก่อน เสียตังเองนะครับ แล้วก็ถึงจะเข้าไปได้ โอเค เดี๋ยวจะอ่านข้อมูลให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ สถานีกลางบางซื่อ เป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟหลักของ ประเทศไทยเพื่อทดแทนสถานีรถไฟ กรุงเทพนะครับ ตั้งอยู่ศูนย์กลางคมนาคม แขวงจตุจักรเขตจตุจักร ทีนี้เดี๋ยวนะ เจ้าของเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยครับ มีสายสีแดงเข้มสีแดงอ่อน สายเฉลิมรัชมงคลแล้วก็มี26ชานชาลามันหมายถึงว่ามันมี รถไฟธรรมดามาชุมทางอยู่ที่นี่ด้วยนะ ข้อมูลอื่นๆชานชาลามีรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือปลายทาง นครราชสีมาอุบลหนองคาย สายสีแดงเข้ม ปากท่อสถานีบ้านภาชีอ้าวนี่มันรถไฟธรรมดาเนี่ยแต่มันมี MRT อยู่ข้างหลังครับ MRT บางซื่อ สายเหนือก็มีเชียงใหม่เชียงของ สายตะวันออกก็มี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกสถานีระยอง สายสีแดงอ่อนปลายทางสถานีนครปฐมสถานีฉะเชิงเทราอ๋อก็มาแทนหัวลำโพงนั่นแหละ ทางใต้ก็มีกันตังนครศรีธรรมราช ประดังเบซาสุไหงโกลก แต่ข้างในบรรยากาศก็ไปย้อนๆดูคลิปครับดีเลยล่ะกว้างขวาง ยังไม่เปิดเป็นทางการหรอกแต่ว่า นี่ครับรายละเอียดมีประมาณเท่านี้แหละ เปิดในวิกิพีเดียดู <laughs> ไม่ได้ท่องมาโอเคนะ มองไปก็เหมือนหัวลำโพงนะเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นทรงนี้ก็ไม่รู้ นี่ประตู2ตอนนี้ก็ อีก25 นาที 6 โมงเย็นนะครับ ที่นี่รอบสุดท้ายเขา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับประตู1นี่เป็นเฉพาะเข็ม2แต่ประตู2 3 4ก็ตามค่ายเลยครับ AIS True DTAC อะไรสักอย่างนี้ กว้างมากเลยนะครับสถานีที่นี่ ถือเป็นจุด เชื่อมโยงการขนส่งอย่างดีเลยล่ะ กว้างกว้าง